ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร
สวัสดีค่ะ
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้
วันนี้ เรา อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว
เรามาที่วัด
ก็อย่าปล่อยโอกาสทองคำได้สร้างขึ้นมา
หลวงพ่อทันใจ วัดพระธาตุดอยคำ
เมื่อท่านบูชาแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับทุกวัน
เป็นวัดที่คู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงใหม่
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร
มากว่า 1,400 ปีนะคะ เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัด
ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
ที่นี่
ขออย่างนี้ทุกวันก็ต้องแล้วก็ขอกับเองได้ทุกวัน
จะมี องค์หลวงพ่อทันใจที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยค
ที่ข้างหน้า ก็จะมีรูปปั้นของพระศิวะปารวตีค่ะ เราก็กราบขอพรได้ค่ะ
ำสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัด
รอบๆวัดนะคะ
Get inside, na?
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้สักการะบูชา
บอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เราก็จะเดินเข้าวัด
ข้าพเจ้า
นะคะ เข้าไปข้างใน ข้างใน
ขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้
จะมีการถวาย
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว
ดอกมะลิค่ะ
ก็อย่าปล่อยโอกาสทองที่
ที่นี่พระธาตุดอยคำค่ะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆ มีคนถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เราจะให้ท่านขอก็บอกท่านตรงๆไปเลย
มาขอพร แล้วก็ถวาย พวงมาลัยดอกมะลิที่นี่ค่ะ
การแก้บน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
งดงามมากๆศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ข้าพเจ้า
ใครต้องการ
สาธุ สาธุ
ขอพรที่สำเร็จทันใจ
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร
สามารถมาที่นี่ได้นะคะ
ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้จุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง
บริเวณรอบๆวัด
แล้วก็ขอพรจากท่าน
คนก็
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
นี่ถือว่ายังไม่เยอะเพราะเป็นช่วงโควิด
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วย เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้ว ก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับอย่างทุกวัน
บรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ
ว่า
บรรยากาศดี สวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเที่ยวเชียงใหม่ค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Very hot always here.
ตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับอย่างทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็แล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามตรงไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา